เรามากินข้าวกลางวันนะหลินเขาเสนอว่ามันมีร้านตรงนี้มีแบบซีฟู้ดสดๆ ปรากฏว่ามันต้องจอดทางขึ้นเขาตะเกียบอ่ะ
แล้วลิงเยอะมาก
แล้วลิงเยอะมาก
<laughs> อันตรายมากค่ะ
กลัวมากเลยทำไงดีเนี่ยไอ้มีลิงอุ้มนะเบียร์อุ้มลิง
เราต้องเสี่ยงตาย
<laughs> ไม่ใช่นันนาเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะเด็กรถมันเยอะ
เดี๋ยวเสี่ยง เด็กๆเสี่ยงตายไปกินข้าวกันโอเคไหม
ไม่โอเค
ห้ามกระเป๋าถือระวังแล้วก็ห้าม
มาเปิดได้เปิดได้เร็วๆ
อย่าไปฝั่งนี้
มาวิ่งแผนนะปอยเร็ววิ่งแผนนะปอยเร็ว
ไปโอ้โห โอ้โห
ฮะ
ระวังโกโก้ด้วยนะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ้งแย่งใช่ไหม
พี่ฟ้าเดี๋ยวขอเอาของมาที่โอ๊ยเวียนหัวเลย ยูปิดประตูเลย
ข้างหลังนี่ไง
เอาจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยไม่มีของเล่น ป้าจะไปอยู่ใกล้ๆเราสิป้า
ยืนใกล้อะไร
ลิงใกล้ๆเรา
อ๋อทำไมอ่ะ
เรากลัวลิง
อ๋อ
มันขึ้นรถเห็นไหมล่ะมันมาเปิดรอที่ประตูรถอ่ะ
พระอมเคยมาไหมแถวนี้
ไม่เคยมาตอนเด็กๆอะมาเขาตะเกียบอะจำได้ในความทรงจำคือ
เหรอ พอแล้วเดี๋ยวลิงขึ้นรถ
เดินตัวเอียง
อะไร
ลิงปีนหลังคาบ้านดูลิงปีนสายไฟ
เมื่อกี้มันวิ่งน่ากลัวมากปุ้งเดี๋ยวเรานั่งกินมันจะมาแย่งข้าวเราไหมอ่ะ ป้าเข้ามาเอง
เจ้าของร้านอาจจะปัดนะคะ
ลุงขำ นั่นนะ ไหวไหมคะ
ไหวไหมคะ ไหวตอบไหวไม่ไหวตอบก็ไหว พี่กวางจะกินอะไรก็มาชี้ๆอ่ะแล้วให้เขาทำให้อ่ะค่ะ ไปขึ้นกันเลยลูกขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเร็ว รถเยอะ
สั่งอะไรไปบ้างแล้วอ่ะ
ข้างบน
ปลาเก๋าตัวเราเท่าไหร่อ่ะตัวเราประมาณกี่โล
อันนั้นทำเป็นอาหารให้ด้วย
อ๋อ ปลาเก๋าทำอะไร เอาปลาเก๋าตัวหนึ่ง3 โลแต่แยกน้ำนะ
ได้แหละพอมาถึง
อ๋อก้างโลเท่าไหร่ครับ
ก็งั้นนั้น600ค่ะ
เอาทอดกระเทียมโลหนึ่ง
เอาอะไรอีกไหมคะให้เขาทำต้มยำ พี่มีหอยเชลล์
เอาหอยเชลล์โลหนึ่งนะ
มีหอยเชลล์ทรงเครื่องไหม
มันต้องหอยเชลล์ทรงเครื่องมั้งใช่ แต่เนี่ยมันไซส์ใหญ่ดีอันเนี้ย
ไซส์ใหญ่มากเลยนะพี่เนาะ ใหญ่กว่าเยอะ
นี่หมึกย่าง ส่งให้เด็กๆกิน นักเรียนส่ง หอยเชลล์
หอยเชลล์อะไรอ่ะเนยกระเทียมหมึกไข่เค็ม
หมึกกระเทียมเอ้ยหมึกอะไรนะไข่เค็ม
เด็กลุมเจอเด็กลุมคือตอนนี้เด็กหิวมาก
อันเดียวพอให้นานา
เอาปลาหมึกอีกไหมเด็กๆบอกมาแล้ว
นิตา
หมึกไข่เค็ม
นิตานี่
อ่ะแม่สั่งไว้เลย
ชิมเลยนะคะ อร่อยอ่ะ ตักไว้เลยนะ
ใช้ได้ไหมอ่ะใช้ได้ไหม
แค่หอยเชลล์
อ้างมีหอยเชลล์ด้วย
มีหอยเชลล์ด้วยลูก อ่ะ หอยเชลล์ไม่เอา
เด็กๆอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก
แจกกันเองนะปูอ่ะกุ้งอ่ะ
แกะได้ไหมอ่ะ
ร้อนโคตรเลย
อร่อยไหมกุ้งอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินค่ะ เราไม่ต้องมือ กุ้งเลยค่ะ
ยำไข่แมงดา คุณแม่ลองดูไหม
ไม่เอาอะ
แต่บางคน
ไม่ชอบมันมีกลิ่น
เขาไม่เคยกินอาจจะแพ้ได้นะคะ
จริงเหรอ
ใช่แพ้จะเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันไม่ชอบไม่เอาเลย ปูสดมากอ่ะ
ปู
สดมากเนี่ยหักแล้วด้ามหลุดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ออกมาอย่างนี้เลย
คือสดมาก
ดีมา คือที่ชอบร้านเนี้ยเพราะน้ำจิ้มมันแซ่บ
ปลาเก๋ามาแล้วจ้านานา เอาปลานะลูก
ปลาไหมเอาปลานะพยักหน้าใช่ป่ะ
ราคานะคะก็ปูโลละ500อะไรอีกนะกุ้งโลละ500กั้งโลเท่าไหร่
กินไปกี่โลกุ้งอ่ะ
โอ้ยกุ้งกี่โล
นับไม่ถ้วนละ3 โลได้มั้ง
นี่รออีกนะเนี่ยยังไม่มาเด็กต้องการกุ้งอีกแล้วสั่งอีกปลาหมึกกินไปกี่โลอ่ะ
ปลาหมึกโลนึง
โลครึ่งโลหนึ่ง
ปลาหมึกย่างอ่ะโลนึงแล้วนี่อีกต่างหาก
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
หลายอย่าง
ปลากระพงไอ้ปลาเก๋าหอยเชลล์โลละ300ปลาเก๋าเท่าไหร่
หอยเชลล์โล 300 เขาบอกตกตัวประมาณ700 บาท
อ๋อก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายรวมทั้งหมดว่าเท่าไหร่
นี่เด็กกินกันไปคนละกี่ตัวเนี่ยกุ้งอ่ะ
สี่ค่ะ
สี่
เดี๋ยว
ใครกินเยอะสุด
หลักเคมีวิทยาศาสตร์ ให้ทำแบบนี้ค่ะทำไมมันจะร้อน
หลักเคมีวิทยาศาสตร์ไม่เกี่ยวแล้วพี่กินไปกี่ตัวครับตี้ ไม่รู้ไม่นับ
กินแบบหลักไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
ก็เลยทำแมงวันมันลงไปกันเลย ทำแบบนี้
จะขอได้ไหม2ตัว ค่าเสียหาย 6,000 กับ 40 บาทนะคะก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเรามากันผู้ใหญ่10เด็ก9รวมนานาด้วยนะก็เป็น19คนน่ะก็ถือว่าไม่ได้แพงแล้วเด็กกินกันแบบกระหน่ำมากอ่ะกินปลาหมึกกินกุ้งอร่อยใช้ได้ค่ะถ้าใครมาแถวเขาตะเกียบก็มาทานร้านนี้ได้นะคะลุงก็ใจดีน่ารักมาก
พี่ตี้กินไม่เป็น
นี่กลับบ้านแล้วนี่